สำหรับใน Rust นะครับ การเดินทางของผู้เล่นในเกมนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องลำบากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เกิดใหม่ยังไม่มีบ้านอย่างนี้ ไม่มีที่พักนะครับ เพิ่ง spawn มาอาจจะหนาวอาจจะหิว หรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่เล่นเป็นแล้ว มีของครบ แต่บางทีหิวข้าวหิวน้ำ ตอนกลางคืนฝนอาจจะตกนะครับ เดินทางอยู่อาจจะต้องหาที่หลบ ผมเข้าใจปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ วันนี้ผมจึงได้เปิดโรงแรมนะฮะ โต้งโรงแรมนะครับ <laughs> ด้านซ้ายไฟมันไม่ติด ไฟหมดแล้วเหรอ ทำไมโซลาร์เซลล์มันหมดเร็วจัง นี่คือโต้ง Hotel โต้งโรงแรมนะครับ เปิดเป็นที่พักให้สำหรับผู้ที่เข้ามาเล่น ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ เดินผ่านมา วันนี้เปิดโรงแรมเป็นวันแรก สี่คนแรกที่เข้ามาโรงแรมนะครับ วันนี้อยู่ฟรีครับ อยู่ฟรี ไปดูโรงแรมกันหน่อย โต้งโรงแรมนะฮะ โต้ง Hotel นั้นประกอบไปด้วยที่นั่งปิ้งบาร์บีคิวกินนะฮะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำเอาไว้แบบพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เล่นน้ำในสระได้นะฮะ กว้างขวางนะ <laughs> มีที่นอนข้างล่างนะครับ มีแคมป์ไฟ ข้างบนก็มีอีกเตียงหนึ่งนะฮะ ห้องหนึ่งนอนได้สองคน มีที่เก็บของ มีที่นั่งดูวิวนะครับ ดูวิวบรรยากาศดีมาก เห็นไหม วิวริมทะเลนะครับ มีทั้งหมดสี่ห้องด้วยกัน วันนี้อยู่ฟรีนะฮะ มีน้ำพร้อมดื่มอยู่ข้างนอกนะฮะ กดดื่มได้เลยตรงนู้น อ่ะส่วนทางด้านหลังโรงแรมนี่ นี่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เล่นน้ำตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ดำน้ำว่ายน้ำเล่นได้นะครับ ไม่คิดเงินเล่นฟรีสำหรับลูกค้าโรงแรมเรา อ่ะ รอแล้วกัน ใครจะเป็นลูกค้ารายแรกของโรงแรมโต้งโรงแรม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ เดินทางมา มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โอ้ร้อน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 ลูกค้ารายแรกมาฮะวันนี้ วันนี้อยู่ฟรีนะครับ ท่าทางน่าจะหิว วันนี้อยู่ฟรีครับ เลือกห้องได้เลย มีสี่ห้อง นี่คือโต้งโรงแรมนะครับ
ครับผม
โต้งโฮเทล ตามสบายเลยข้างล่างมีแคมป์ไฟนะครับ ใช้ได้เลยครับ อ่า ลูกค้าคนแรกมาแล้วครับ ดีใจฮะ มีคนมาใช้บริการแล้ว น้ำดื่มอยู่ข้างนอกนะครับ บริการตัวเองนะครับ น้ำดื่มข้างนอก กินได้เลยครับข้างนอก
โอเคครับ โอเคครับ
<laughs> อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรามีของสมนาคุณให้ครับแป๊บหนึ่ง นั่นแหละครับ
<laughs>
คุณลูกค้าครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทางโรงแรมเราครับ ลูกค้ารายแรก ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ อ่า ยิ้มนะครับ ยิ้ม หนึ่ง สาม นี่ครับ ลูกค้าครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทางโรงแรมเรานะฮะ ลูกค้ารายแรกของเรา เสียดายมันเขียนชื่อไม่ได้นะเขียนชื่อ
ตอนนี้เพิ่งเปิดนะครับ
เพิ่งเปิดครับ เพิ่งเปิด เพิ่งเปิด ต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ อยากให้พัฒนาตรงไหน ปรับปรุงตรงไหนบอกได้เลยนะครับ
โอเคครับ
พร้อมรับฟังทุกอย่างครับผม
โอเคครับ โอเคครับ
ครับขออนุญาตทำงานต่อนะครับ อ่า มันมีเก้าอี้อันนี้ด้วยใช่ไหม เก้าอี้แบบ เก้าอี้นอน อันนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่เป็นผ้าขนหนู อ๋อ นี่ สักสองตัว เอาวางใกล้กันไม่ได้เหรอ เอ้า วางนี้ก็ได้ อ่ะ สามอันตรงนี้ อ่า นั่งได้ไหม ลองนั่งได้สิ นี่ไง โอ้ โอ้ วิวดีมากเลยตรงนี้ บรรยากาศดีมากฮะตรงนี้ มันต้องมีแบบที่นั่งชิลอย่างนี้ด้วย อ่า แน่ สวย นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ทำไมวางไม่ได้เนี่ย ใต้ต้นไม้เลยแล้วกัน แน่ โอ้โห ครบเครื่อง เอ้ย ตรงนี้ได้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวร่มเรามี ร่มเรามี เรียบร้อย สวยงาม เดี๋ยวนะ คุณลูกค้าคนเดิมไหมเนี่ย ผมก็จำหน้าลูกค้าไม่ได้ คนเดิมใช่ไหมอ๋อ คนเดิม คนเดิม สวัสดีครับ
ครับผม
ไม่ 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 ไม่ใช่ครับ คุณลูกค้าคนใหม่ สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย ไม่มีใหม่อะครับ มาจากตรงนู้น <laughs> อ๋อ โอเค โอเค หิวไหมครับ หิวไหมครับ เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลย สิบชิ้นกินให้อิ่มเลย น้ำดื่ม น้ำดื่มอยู่ทางนู้นนะฮะ ยินดีด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ฟรี เลือกห้องได้เลยนะครับ ห้องซ้ายสุดมีคนอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห เลือกได้ดีมากเลย ตรงนี้วิวดีมากเลยนะครับ ห้องนี้ ได้ยินเสียงเท้าคนวิ่งอยู่ อ๋อ คนเดิม สระว่ายน้ำลงไปเล่นได้นะครับ พักผ่อนได้ตลอด อ่า ในเมื่อคุณลูกค้าเป็นลูกค้าคนที่สองนะครับ รบกวนมาทางนี้หน่อยครับ รบกวนมาทางนี้นิดนึงครับ มันมองไม่เห็นนะสิครับ อ่า อย่างนี้ชัดขึ้น โอเค ยิ้มด้วยครับ ยิ้มด้วย หนึ่ง สาม คุณลูกค้าครับ เป็นเกียรติแก่ทางโรงแรมเรามากเลยนะครับ <laughs> เออ สนุก สนุก ผมว่าตรงนี้มันต้องวางแคมป์ไฟไว้ด้วย ไม่อย่างนั้นมันจะมืดเกิน บรรยากาศจะได้ดีๆตรงนี้ มันวางไม่ได้อะ เอ้า หายไปแล้วเหรอ <laughs> ทำไมมันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สระน้ำหายไปแล้วครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรื่องนี้แก้ไขได้ รอสักครู่ ไอ้ที่วางไปเมื่อกี้หายหมดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร แก้ไขได้ ผมว่าผมต้องทำที่ปิดตู้หน่อย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหาย ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ เอ้ย นี่ไฟติดแล้ว โอ้โห ไฟทำไมเป็นอย่างนั้น ไฟมันช็อตใช่ไหมเนี่ย ไฟไม่พอ น้ำที่ให้เล่นในสระคือน้ำทะเลนะครับ อาจจะเค็มหน่อย แต่เค็มมันดี โอ้โห ถังเดียวเต็ม เต็นท์เต็นท์เก้าอี้หายหมดเลย อ่า ร่มอันนี้ กางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก้าอี้ใหม่ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่หายละ สบาย ว่ายน้ำเล่นได้สบาย อ่า เป็นไง ผมเข้าใจความรู้สึกของนักท่องเที่ยวในเกมนี้นะฮะ จะเดินทางไปไหนมาไหน ลำบากนิดนึง เดี๋ยวอนาคตจะพัฒนาเป็นระบบขนส่งไปรับถึงที่ คุณลูกค้า อยู่ไหมเนี่ย อาหารเช้าพร้อมแล้วครับ อาหารเช้าครับ อาหารเช้า
โอเคครับโอเคครับ
อ่ะ เราเป็นห่วงเป็นใยอย่างจริงจัง <laughs> อ่า มีของสมนาคุณให้ครับ อ่า ใช้อย่างระวังนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวเวลาเดินทางนะครับ ครับผมจะส่องมาตรงนี้ครับ อ่า เดินทางปลอดภัยนะครับ แวะมาอยู่ต่อก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ขอบคุณมากๆเลยครับ ทั้งคู่เลย อ่ะ เรียบร้อยกิจการ ถือว่าไปได้สวยวันนี้ ลูกค้าสองคน